สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง SF Car Review อีกครั้งวันนี้เรามีรถยนต์ครอบครัว SUV Hybrid ที่หลายคนรอคอยกันมานานกับ Honda CR-V Hybrid รุ่นปี 2026 รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถ SUV สำหรับขับในเมืองหรือเดินทางไกลเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่ครบครัน ทั้งการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนและความสะดวกสบายเหมือนมีบ้านเคลื่อนที่ไปกับคุณ เมื่อมองจากภายนอก Honda CR-V Hybrid 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราและล้ำสมัย เส้นสายคมชัดกระจังหน้าใหม่พร้อมโลโก้ Honda ที่โดดเด่นไฟหน้า LED รูปทรงเพรียวบางและตัวถังที่มีความโฉบเฉี่ยวแต่ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ CR-V ที่ทุกคนคุ้นเคยสีตัวรถมีทั้งแบบเรียบหรูและแบบสปอร์ตให้เลือก แต่วันนี้เราจะพาไปดูสิ่งที่พิเศษยิ่งกว่าด้านใน ที่ Honda ได้สร้างสรรค์ออกมาให้เหนือกว่าที่เคยมีมา เมื่อเปิดประตูเข้าไปเราจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกออกแบบอย่างใส่ใจทุกรายละเอียด วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันปรับอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมทุกการควบคุมไว้ในที่เดียว ทั้งระบบนำทางระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ฟังก์ชันทั้งหมดถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและตอบสนองไว สิ่งที่ทำให้ Honda CR-V Hybrid 2026 แตกต่างจาก SUV รุ่นอื่น คือการที่มันถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้เหมือนมอเตอร์โฮมขนาดย่อมๆภายในรถมีการจัดสรรพื้นที่เพื่อสร้างห้องนอนที่สะดวกสบาย เบาะหลังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นเตียงขนาดใหญ่ได้ทันที พร้อมด้วยที่นอนเสริมคุณภาพสูง หมอนและผ้าห่มที่ติดตั้งมาให้ทำให้การเดินทางไกลไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป คุณสามารถพักผ่อนและนอนหลับได้เหมือนอยู่บ้านจริงๆ นอกจากนี้ Honda ยังได้เพิ่มสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดใน SUV ขนาดกลางนั่นคือห้องน้ำขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาด ถึงแม้พื้นที่จะไม่ใหญ่มากแต่ฟังก์ชันครบครันมีทั้งโถสุขภัณฑ์แบบประหยัดน้ำ ฝักบัวขนาดเล็กสำหรับอาบน้ำอย่างรวดเร็ว และอ่างล้างหน้าที่ซ่อนอยู่ในดีไซน์สุดทันสมัย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงกันน้ำและทำความสะอาดง่ายเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานจริงในการเดินทาง กลับมาที่ห้องคนขับ Honda CR-V Hybrid 2026 มอบประสบการณ์ใหม่ให้ผู้ขับขี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบให้จับถนัดมือ มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาเลนและกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อนไฮบริดใหม่ล่าสุดของ Honda ยังมอบสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งการประหยัดน้ำมันและการเร่งเครื่องที่ทันใจทำให้การขับขี่สนุกมากขึ้นในทุกเส้นทาง บรรยากาศในห้องโดยสารก็เป็นอีกสิ่งที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างจากคู่แข่ง ด้วยระบบไฟ ambient light ที่ปรับสีได้หลายโทนเสียงเพลงจากลำโพงพรีเมียมรอบคัน ที่ให้คุณภาพเสียงเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ต และระบบปรับอากาศแบบ 3 โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างอิสระทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารทุกที่นั่งได้รับความสบายอย่างแท้จริง Honda CR-V Hybrid 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ SUV ครอบครัวแต่มันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความหรูหราความสะดวกสบายและความอเนกประสงค์ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับขับในเมือง ออกทริปกับครอบครัว หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวที่ต้องการความเป็นส่วนตัว รถคันนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด สรุปแล้ว Honda CR-V Hybrid 2026 คือรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวสมัยใหม่ที่มองหาความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความครบครันในการเดินทาง และแน่นอนว่ามันจะเป็นหนึ่งใน SUV ไฮบริดที่มาแรงที่สุดในปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย